วันนี้พาลูกชายมาตรวจสภาพถังก๊าซครับผมรถก๊าซ NGV นะครับก็ต้องทำการตรวจสภาพประจำปีนะครับผมเพื่อทำการต่อทะเบียนนะครับ วันนี้ก็มากันหมดบ้านครับผมทุกคันเลยนะนู่นหัวเรืออยู่นู่นเลย <laughs> ต่อแถวรอกันไปครับผมตามคิวนะครับ มาถึงก่อนนะนี่ครับศูนย์บริการตรวจสภาพรถ SAS Auto นะครับอยู่ที่อำเภอเมืองตรงข้ามขนส่งชลบุรีนะครับตรวจเช็คจุดรั่วซึมนะครับผมนี่มาตรฐานครับผม จะต้องไม่มีจุดรั่วซึมนะครับ ถ้ามีจุดรั่วซึมก็ต้องทำการแก้ไขนะครับผม รถก๊าซที่ต้องตรวจสภาพประจำปีนะครับนะ เพราะว่าก๊าซ NGV นี่เป็นก๊าซแรงดันสูงนะครับ สูงถึง 200 บาร์นะครับ ช่างครับ ปกติแล้วก๊าซถังหนึ่งนี้มีอายุใช้งานกี่ปีครับ
15 ปีครับ
ถังหนึ่งถัง
CNG นะครับ
อายุ CNG
CNG 15 ปี
15 ปี อ๋อ เป็นความรู้นะครับผม เมื่อตรวจสภาพประจำปีเสร็จแล้วนะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะทำการติดสติกเกอร์นะครับ เพื่อระบุว่าตรวจทดสอบครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ แล้วก็เนี่ยนะครับจะมีรายละเอียดครับผม หมายเลขถังตรวจสอบและทดสอบวันที่เลขที่หนังสือรับรองการตรวจนะครับ แล้วก็วันหมดอายุของถังนะครับ คันนี้ก็ปี 32 นะครับ 2032 นะ ก็อีกนานนะครับผม ตรวจสภาพเสร็จเรียบร้อยนะครับเขาก็จะออกหนังสือรับรองการตรวจสภาพประจำปีนะครับ ผมก็จะมีสติกเกอร์แปะหน้ากระจกนะครับ แล้วก็ QR code เอาไว้สแกนเวลาเติมก๊าซที่ปั๊มนะครับ เพราะว่าหลังจากนี้จะต้องมีการสแกน QR code นะครับผมเพื่อทราบว่าคันนี้ได้ทำการตรวจสภาพประจำปีแล้วนะครับ เป็นไงกันบ้างครับผมคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆท่านนะครับและถ้าท่านใดมีคำถามก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้นะครับผมขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ